I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป่าปอนนะครับทุกคนมา วันนี้เราก็มาแก้มือกันนะครับในเกมหมูนำโชคนะฮะทุกคนนะ อ่ะมาดูกันนะครับวันนี้ว่าหมูจะนำโชคหรือไม่นำโชคนะวัยรุ่นนะ <laughs> ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเมื่อวานก็โดนกันไปนะครับสำหรับเกมหมูนำโชคนะวันนี้ก็พาทุนมาหมื่นกว่านะทุกคนไปไม่เห็นร้อยเลยนะครับนะไม่ขอพูดเยอะ ขอหมุนเองไปก่อนแล้วกันนะครับนะอีกนิดนึง ขอหมุนเองนะครับ ดูหน้าลายไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยเนาะ ใครอยากรับชมเกมอะไรนะครับคอมเมนต์มาเฮ้ยสวย เฮ้ยคูณสองด้วยว่ะ เออมาดิ เต็มกาลาเบลไปดิ เต็มกาลาเบลเต็มกาลาเบล เฮ้ยไหลว่ะ <coughs> ผมลืมบอกนะเกมนี้นะครับ Y ก็จะเป็น scatter นะ Y จะเป็น scatter นะทุกคนนะน่าจะห้าตัวนะ Y ห้าตัวน่าจะได้ free game นะเกมนี้นะ อ่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ bet หนึ่งร้อยนะ ไปกันต่อนะครับ โอ้โหดู Y scatter ก็จะเป็น Y Y ก็จะเป็น scatter ใช่ป่าวะเอ้ย scatter เป็น Y นะเกมนี้ขออภัยขออภัย โอ้โห เกมนี้นะครับ scatter เป็น Y ด้วยนะวัยรุ่นนะ เออสวยว่ะเพชรเฮ้ย ขาหน้าร้อยเฮ้ยมาดีว่ะ ถือว่ามาสวยนะสำหรับเกมหมูนะเอ้ยเป็นไงไม่หมูเลยนะ เกมหมูไม่หมูแล้วนะจ๊ะ เอาเรื่อง เฮ้ยสุดว่ะ เกมหมูไม่หมูนะจะบอกให้นะ เอาเรื่องอยู่นะ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับขอหมุนเองก่อนนะครับเผื่อมันจะฟุกเข้าเองนะทุกคนนะ เอา เอา scatter มาหรือเปล่าสี่ตัวนะครับโอ้โหยังไม่ใช่นะเอ้ยไหลสวยไอทิศสวย ได้เอต่อด้วยไล่ละครั้งต่อด้วยเฮ้ยทุกคนหวานเจี๊ยบว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องทุกคน รอ scatter แค่ตัวเดียวนะ เรียบร้อยครับผม เต็มข้อ อ้าวหวานเจี๊ยบไปดิ มาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับวัยรุ่น อ่ะสวยครับ ยังไหลไม่หยุดนะครับแตกหมื่นแน่นอน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ สุดจริงลายจริงนะครับบอกเลยนะของแท้ โอ้โหไหลยาวเฮ้ย แตกสวย หมื่นกว่า โอ้โห เอาเรื่องนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับนะเจ็บคอฮะฮะหวานเจี๊ยบ กดหยุดไปเลยนะครับนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ได้ free spin ด้วยนะครับผมอ่ะโอเค เต็มสูบเลยนะคลิปนี้นะมาแปดหมุนนะครับ แตกสวยมากแตกสวยมากนะครับ อ่ะโอเคเป็นไงหวานเจี๊ยบปะล่ะ <laughs> อ่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะ ผมฝากกดติดตามด้วยนะวัยรุ่นนะ ก็ถือว่าแตกไม่โหดเท่าไหร่นะสำหรับในฟรีเกมนะ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะวัยรุ่นสุดอยู่ อ่ะแปดหมุนนะครับก็จบกันไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ ก็โอเคคลิปนี้นะครับผมไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะวัยรุ่น เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผม